มันใหญ่
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ให้ดูนะคะ
ชี่ สกุชี่ใหม่
ก็เราอยู่กับไลลานะกันนี่เลย
อันนี้
นี่บ้านเรานะ นี่เราเอง
อันนี้จะเป็นของฟ้านะนี้
อันนี้เป็นของเรานะ
ไปวัดสม
มีห้าชิ้น อันนั้นของไลลาแล้วมีของอย่างอื่นรวมด้วย
อันนี้ไปวัดสมานมากับพ่อเลยล่ะ ไปวัดสมานกับพ่อเลย
ไปวัดสมานกับพ่อไลลา
ไปกินกุ้งมาแล้วตรงนี้มันก็อะไรวะเอาไปไหนแล้ววะ
เปิดกุ้ง
เปิดกุ้ง
มันไปหมดแล้ว
เออ
เนี่ย
เออไปกินกุ้ง กุ้ง กุ้งกุ้งอะไร
ค่ะ ชิ้นแรกของเราก็จะเป็นอันนี้นะ
แล้วเขาจะถ่าย
เป็นสกุชชี่
นี้ลง YouTube ป่ะ
ลง เป็นอันนี้เป็นบัลลาซอสนะคะ เป็นไซส์ medium medium
ดีมีเดียม
medium medium
บอกมีเดียมมีเดียม
medium bun medium bun
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเอง อยากจะบอก
ถูกมาก ไปเจอสี่ร้าน
ก็อันต่อไปก็จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้ก
โต๊ะฟ้าเหรออันเนี้ย
เอ้ยแป๊บนึง
โต๊ะฟ้าเพื่อนที่เขา
เป็นบาลาซอสเหมือนกัน ไซส์ medium เหมือนกัน medium bun medium bun นะคะ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้เลย อันนี้เป็นเค้กนะคะ เค้กรูปหัวใจ
เนี่ยดูมันหลุดออกมา
รูปหัวใจน่ารักมากเลยนะคะ
ฟ้าจะแกะวันไหนอ่ะฟ้าจะแกะวันไหน
พรุ่งนี้หรือไม่ก็ถ่ายเสร็จก็เก็บ
อืมถ่ายเสร็จแกะกันมากหรออุ้ยเขาเขาเขาถ่ายแกะลงกับเขาดีกว่า
แล้วก็ เป็นอันนี้นะคะ
หรือว่าเขาจะแกะออกมาแบบเล่นๆไม่
อันนี้นะคะ
สวยๆแล้วก็จะแพ็คใหม่แล้วก็นี่นะหรือจะแกะไอ้พวกอะไรแบบนี้สโลมาก
แล้วก็ เป็นอันนี้อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ
เนี่ยสเก็ต
แล้วก็อันนี้ อัน
อันนี้นี้นี้
อันนี้ไซส์มินินะ เป็น
จะเป็นคุกกี้คุกกี้กระจก
กระจก เป็นคุกกี้กระจกนะคะ
เอ็มไม่แกะอันนี้ให้เขาดูมันมันแกะง่าย
นะคะ
ลองแกะดู
ก็เป็นกระจกค่ะ ก็คลิปหน้าก็จะเป็น part ที่สองนะ
ของเลยนะ
เป็นของไลลานะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะแกะกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โหลดนานไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย